สวัสดีค่ะ กำลังใจจากบ้านเลขที่ 10 กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคะ ฝนก็ซาลงบ้างแล้ว แต่ว่าไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก ความผกผันของชีวิตเกิดขึ้นอย่างไม่คาดหมาย ไม่ว่าเป็นในทางที่ดี หรือว่าร้าย เราก็ยังมีพระเจ้าผู้ที่รักเรามากอยู่กับเรา เป็นกำลัง พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณภัยและพระองค์จะทรงช่วยเราอีก และเราไว้ใจพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก นี่เป็นคำยืนยันจาก 2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 10 มากไปกว่าความช่วยเหลือที่เราได้รับในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้นะคะ อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงเป็นความรอดนิรันดร์สำหรับเรา ขอให้เราอย่าได้ละสายตา หรือลืมความรอดนิรันดร์ที่ทรงสัญญาไว้กับเราสำหรับผู้เชื่อวางใจในพระองค์ทุกคนนะคะ บ้านเลขที่ 10 อธิษฐานเผื่อและเป็นกำลังใจเสริมหนุนความเชื่อแก่พี่น้องทุกๆท่านค่ะ วันนี้ขอแนะนำให้พี่น้องรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทาบิธา เราพบเรื่องราวของเธอในกิจการบทที่ 9 ข้อ 36 จนถึงข้อ 43 ทาบิธาในภาษาฮีบรูนะคะ แปลว่าสวย หรือว่าสง่างาม แต่เธอก็มีอีกชื่อหนึ่งที่คนเรียกกันว่า โดรคัส ในพระคัมภีร์บอกว่าเป็นภาษากรีกแปลว่าเนื้อสมัน ก็แปลกดีนะคะที่มีชื่อที่แปลได้แบบนี้ ปกติใครๆก็อยากจะตั้งชื่อลูกหลาน ให้มีความหมายดีๆ น่ารัก เพราะเป็นไปในทิศทางบวก ให้ชื่อเป็นตัวกำหนดชีวิต แต่ไม่ว่าจะชื่อทาบิธาหรือโดคัส จะแปลว่าสง่างาม หรือเนื้อสมัน การเลือกดำเนินชีวิตต่างหากใช่ไหมคะ ที่จะเป็นตัวกำหนดความเป็นไปของชีวิต และเป็นตัวกำหนดว่ารอยประทับชีวิตของเราที่ผู้อื่นจะกล่าวขานต่อไปและชื่นชมต่อไปนั้นเป็นอย่างไร ทาบิธาอาศัยอยู่ในเมืองยัฟฟาค่ะ เมืองยัฟฟานี้เป็นเมืองท่าริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปจากเวลาของทาบิธาอีกหลายร้อยปีนะคะ ผู้เผยพระวจนะโยนาก็ได้ลงเรือที่ท่าเมืองยัฟฟานี้ก่อนจะเผชิญพายุใหญ่และต้องตกไปอยู่ในท้องปลา หมอลูกาผู้เขียนพระธรรมกิจการบันทึกว่าทาบิธาเป็นสาวกคนหนึ่งค่ะ เป็นผู้ที่ได้ทำสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ และก็ช่วยเหลือผู้ยากไร้อยู่เสมอ เป็นคำสั้นๆที่บ่งบอกว่าเธอมีชีวิตอย่างไร แต่ว่า ทาบิธาเธอก็ป่วยและเสียชีวิตในที่สุด ไม่ได้มีบันทึกถึงครอบครัวของเธอ แต่กล่าวถึงสาวก และบรรดาหญิงม่ายที่ช่วยทำความสะอาดร่างของเธอ และพวกเขาวางร่างของเธอไว้ที่ห้องชั้นบน ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ พวกสาวกได้ยินว่าอัครทูตเปโตรกำลังทำพันธกิจอยู่ที่เมืองลิดดา ปัจจุบันเมืองนี้เรียกว่าเมืองโลด ห่างจากเมืองยัฟฟาไปประมาณ 11 กิโลเมตร พวกสาวกจึงให้สองคนรีบไปเชิญเปโตรมาที่เมืองยัฟฟาโดยเร็ว เมื่อท่านมาถึงก็พบว่าสาวกที่เป็นแม่ม่ายทั้งหลายกำลังร้องไห้ พวกนางต่างก็ชี้ให้ท่านดูเสื้อผ้าต่างๆที่โดรคัสทำไว้ หมายถึงว่าขณะที่โดรคัสยังมีชีวิตอยู่ เธอได้ตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อจะมอบให้กับคนอื่นๆ เปโตรก็ได้ให้คนทั้งหลายออกไปจากห้องชั้นบน แล้วท่านก็คุกเข่าอธิษฐาน ท่านกล่าวว่า ทาบิธาเอ๋ย ลุกขึ้นเถิด เธอก็ลืมตา ลุกขึ้นนั่ง เปโตรจึงพยุงเธอลุกขึ้น และก็เรียกบรรดาผู้เชื่อ หญิงม่ายทั้งหลาย และมอบทาบิธาให้กับ พวกเขา หมอลูกาบันทึกว่าเหตุการณ์นี้เป็นที่เลื่องลือไปทั่วยัฟฟา ทำให้คนเป็นอันมากได้พากันมาเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่มีการกล่าวถึงครอบครัวของทาบิธาเป็นไปได้ว่าเธอเป็นหญิงม่ายคนหนึ่งในกลุ่มหญิงม่ายทั้งหลาย ดูเหมือนว่าเธอเป็นที่รักค่ะ เราไม่ทราบว่าเธอมีฐานะเช่นไร แต่การเป็นหญิงม่ายในสมัยก่อนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หญิงม่ายอาจจะ บอกเป็นในถึงฐานะที่ยากจน และการที่จะแบ่งปันเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยหรือสิ่งอื่นๆ ในการช่วยเหลือคนอื่นๆ อย่างสม่ำเสมอ ก็จะเป็นเรื่องที่ยากเข้าไปอีกนะคะ สิ่งที่ทาบิธาได้ทำเพื่อคนอื่นนั้นน่าคิด และเชื่อว่าหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่เธอถนัด เป็นสิ่งที่เธอทำได้ เป็นสิ่งที่ไม่ยากสำหรับเธอ อย่างเช่นการตัดเย็บเสื้อผ้าไม่ยากสำหรับทาบิธา แต่ยากสำหรับข้าพเจ้า ยากสำหรับอีกหลายๆคน เพราะว่าไม่ถนัดเลย 2. น้ำใจจากสิ่งที่ ถนัด มันเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นได้ คือไม่ต้องหลายอย่างก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ถนัดเพียงอย่างเดียว และได้รับการฝึกฝนให้เพิ่มพูนให้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น ก็สามารถใช้สิ่งที่ถนัดและความสามารถนั้นแบ่งปันได้ตลอด 3. ความจำกัดต่างๆ เช่น วัย หรือสถานะทางสังคม สถานะทางเศรษฐกิจ ก็ไม่ใช่อุปสรรค ที่จะมีชีวิตที่เป็นพรให้กับคนอื่นๆได้ บางทีเราก็เห็นผู้อื่นแล้วก็คิดว่า ถ้าฉันมีมากกว่านี้ ถ้าฉันเป็นแบบนั้น ถ้าฉันเหมือนคนอื่น ฉันก็คงจะสามารถช่วยได้ แบ่งปันได้ เป็นพรได้ แต่ทาบิธา หรือว่าโดรคัส ไม่ได้บอกเราเช่นนั้นใช่ไหมคะ วันนี้เราลองกลับมาใคร่ครวญว่าตัวเรามีสิ่งใดที่เป็นความถนัด เพียงหนึ่งอย่างก็ได้ ค้นให้พบค่ะ นี่เป็นขั้นแรก มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยชินจนมองข้ามไป แต่มันก็เป็นความถนัดของเรา ซึ่งหลายๆคนไม่มี เมื่อพบแล้วเราจึงจะไปขั้นต่อไปได้ก็คือแบ่งปัน ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราจะไปขั้นต่อไปคือการแบ่งปันได้ก็คือว่า เราก็ค้นหาว่าเราชอบอะไรค่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เราถนัด แต่เราชอบอะไร แล้วเราฝึกฝน พัฒนาจนเกิดเป็นทักษะ เพราะว่าหลายครั้งความถนัดที่เราไม่ได้ลงมือ หรือไม่ได้พัฒนานะคะ มันไม่เกิดผลดี และไม่เกิดผลมาก เท่ากับการฝึกฝนจนเป็นทักษะ หากเราคิดได้ ลงมือ แบ่งปันแล้วเราก็ต้องหาวิธีต่อไปค่ะว่าจะให้การแบ่งปันที่เรามี ในความถนัดของเรานั้นต่อเนื่องสม่ำเสมอ ขยายวงกว้างออกไปได้ยังไง จินตนาการไม่ออกเลยค่ะว่าหากเราแต่ละคนได้ค้นพบ และแบ่งปัน เพียงแค่คนละหนึ่งอย่าง วันละหนึ่งอย่าง คริสตจักรจะเป็นคริสตจักรที่ถวายสง่าราศีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ชุมชนจะเป็นชุมชนที่น่าอยู่ สังคมจะเป็นสังคมคุณภาพได้มากเพียงไร ทำให้คิดถึงว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ตามที่พระคัมภีร์บอกไว้นั้น เป็นสัจจะเป็นความจริงที่แน่นอนจริงๆค่ะ ขอพระเจ้าประทานกำลังมากทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ เพิ่มพูนความเชื่อศรัทธา ให้เราแสวงหาการติดสนิทกับพระองค์ รับการขัดเกลาเพื่อจะเติบโตขึ้น รักมากขึ้น และรับใช้มากขึ้นนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ พบกันใหม่วันอังคารหน้า สวัสดีค่ะ
The Lord bless you and keep you.
Make his face shine upon you and be gracious to you.
The Lord turn his face toward you and give you peace. โปรดทรงอวยพรและคุ้มครอง
ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงและสำแดงพระกรุณา
โปรดทรงหันมาด้วยพระพักตร์พระองค์
มอบสันติสุข
โปรดทรงอวยพรและคุ้มครอง
ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงและสำแดงพระกรุณา
โปรดทรงหันมาด้วยพระพักตร์พระองค์
มอบสันติสุข
The Lord bless you and keep you.
The Lord make His face shine on you and be gracious to you.
Turn His face
ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษา
ขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์แสง
และ ประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน อาเมน
อาเมน อาเมน อาเมน อาเมน
May His favor be upon you
And a thousand generations
and your family
and your children
and the children
and their children. May His favor be upon you and a thousand generations and your family and your children and their children and their children.
ก็พระเจ้าทรงโปรดปรานตัวท่าน
และลูกหลานท่านอีกนับร้อยพัน
อยู่ในครอบครัว
หมดทั้งครอบครัว
จากคนรุ่นหนึ่ง
สู่รุ่นต่อไป
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานตัวท่านและลูกหลานท่านอีกนับร้อยพันอยู่ในครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจากคนรุ่นหนึ่งสู่รุ่นต่อไปขอทรงสถิตนำหน้าท่านไปติดตามทุกแห่งอยู่เคียงข้างกายโอบล้อมรอบตัวประทับภายในทรงอยู่เคียงท่านทรงอยู่เคียงท่านในยามเช้าตรู่ในยามค่ำคืนเมื่อท่านเข้ามาเมื่อท่านต้องไปยามเมื่อเศร้าตรมยามเมื่อชื่นชมทรงอยู่เคียงท่าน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  He is with you in the morning, in the evening, in your coming and your going, in your weeping and rejoicing. He is for you, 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 He is for you.
ขอความรักของพระบิดาเจ้า พระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ และความสนิทสนมการเล้าโลมใจการเสริมเรี่ยวแรงที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดำรงอยู่กับทั้งหลาย นับแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ